น่ารัก น่ารัก
โอเค ใหญ่มาก ญี่ปุ่นนะแนวแนวแบบนี้มีมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ในงาน Auto Salon สองพันยี่สิบห้าเนี่ยแนวที่เป็นมอเตอร์โฮมแบบเนี้ยมีเยอะมาก ผมหลังจาก Carsideteam ครับตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Tokyo Auto Salon สองพันยี่สิบห้า ครับที่เมืองชิบะประเทศญี่ปุ่นนะครับในงานเนี่ยต้องบอกว่ารถแต่งเยอะมากๆแต่คลิปนี้เราอยากจะพาไปดูรถกระบะท่านแน่หลายคนก็คงจะงงนะครับว่าที่ญี่ปุ่นมีรถกระบะด้วยเหรอต้องบอกว่าตลาดญี่ปุ่นเนี่ยเขามีรถกระบะที่จำหน่ายเนี่ยมีสองแบรนด์นั่นก็คือ Toyota แล้วก็ Mitsubishi นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าในสองรุ่นเนี่ยที่เราพยายามไปคุยๆดูๆเนี่ยเขาแต่งสไตล์ไหนกันบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เราพาไปดูกันครับ เราอยู่กันตรงฮอหนึ่งนะครับนี่เราพามาดู บูธ Grady นะครับ ก็คือฝั่งของ อ่าจริงๆแล้วต้องใช้คำว่าเป็นชื่อว่าบูธ Trust นะครับแต่ตอนนี้เขา คือเดิมทีมันเป็น Grady นี่แหละนะครับ นี่ พามาดูเจ้านี้ Triton จี เอส อาร์ ครับแต่ว่าในบ้านเราเขาเรียกว่า Triton Athlete นะ อ่ะ เขาเปิดฝากระโปรง นี่ Triton ก็ตัวนี้นะครับสองร้อยสี่แรงม้า สองจุดสี่ ลิตร เทอร์โบคู่ นะครับ แต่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 พยายามส่องมี มีบางอย่างที่เปลี่ยนไปนี่ ผมต้องเปิด ไฟฉาย นี่ เป็นของ Garrett แต่ว่าตัวท่อเธอนี่ของ Grady โอ้โหก็ใช้ของ Grady นะฮะ คือต้องบอกว่า คันเนี้ย ที่ทาง Grady เอามาตกแต่งนะครับก็มีการใส่ ล้อของ Ray นะครับเป็นล้อ Fox นะ ขนาดสิบแปดนิ้วนะครับยางก็ใส่เป็น Toyo Tri Open Country นะครับ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด แต่เบรกเนี่ยเบรกเดิมนะนี่ แล้วก็ลวดลายสติกเกอร์เนี่ยเอาจริงๆชอบการตัดนะตัวรถสีขาวแล้วก็มีสีเหลืองแล้วก็ไล่มานะครับ เป็นเขียวแล้วก็สีน้ำเงิน เฮ้ยสวยสวยแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่ง ก็คือมีการติดตัว เรียกว่า ฝาปิดกระบะท้ายนะครับแล้วก็กันชนมีการเพิ่ม plate ตัว Grady นะครับแล้วก็เพิ่มตัว tow bar นะครับก็คือตัวหูลากนะครับ นี่คนจะเยอะหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราแปะภาพประกอบไปนิดนึงอันนี้เท่าที่เราทำได้นะเพราะว่าคนเยอะมากนะครับ เออแต่ทรงสวยนะ คืออาจจะไม่ได้แบบใช้คำว่าไงดีแต่งแบบโอ้โหสุดลิ่มทิ่มประตูแต่ว่าตัวรถนี้ก็เอาจริงๆมีการใส่อุปกรณ์เล็กน้อยนะครับในเรื่องของเครื่องเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ปรับจูนอะไรมาก ภายในเหมือนเดิม นี่ภายในเหมือนเดิมนะไม่ได้มีไปเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนอะไร นะครับ ก็นี่คือจากบูธสำนักของ Trust นะครับมาดูบูธ Mitsubishi Motors กันบ้างนะครับก็มาร่วมงาน Tokyo Auto Salon นะครับ อ่ะเราเข้าแถวก่อนวันที่เรามาถ่ายคลิปเนี่ยก็คือวันเสาร์นะครับซึ่งคนจะเยอะมากๆนะครับแต่คลิปที่เราปล่อยไปก่อนหน้านี้คือคลิป Fronx เนี่ย Suzuki Fronx เนี่ยเรามาวัน ศุกร์นะครับซึ่งเป็นวันแรกของการจัดงานนะครับคนก็ยังไม่คับคั่งแต่วันนี้คนเยอะมากนะครับเยอะขนาดไหนก็ หาที่จอดรถกันก็นานพอสมควรนะครับสุดท้ายเราก็ต้องวิ่งกันหากันไกล เรียกว่าห่างจากจุดจัดงานเนี่ยประมาณกิโลหนึ่งได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในบูธมิตซูบิชิกันอันนี้เราแวะมาแชร์เฉยๆว่าเออ ในงานที่หนาวไปเนี่ยเป็นอย่างไรอ่ะก็ ใช้คำว่าคับคั่งพอสมควรเอาละกำลังจะเข้าบูธละไป Thank you โอ้โห อันนี้ก็จะโชว์นะครับ ว่าในบูธมิตซูบิชิมีรถอะไรบ้างนะครับอ่ะมาดูคันแรกตัวนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ อันนี้เหมือนกับว่าเขาไป co กับ Red Bull ที่เป็น Street Jam นะครับ ก็ ตัวรถเนี่ยก็น่าจะ base มาจากตัว จี เอส แอล เอ่อ จี เอส อาร์ นะครับตัวรถเนี่ยน่าจะ base มาจากตัว จี เอส อาร์ นะ เนี่ยอุปกรณ์คือมีการติดตัวเขาเรียกว่าตู้นะครับที่กระบะท้ายนะ นี่ใช้คำว่า ดี เจ Triton แล้วก็เปลี่ยนกันชนหลังเป็นกันชนเหล็กนะครับเพื่อรับกับตัวตู้เหล็กที่มีการประกอบขึ้นมาแล้วก็ติดหลังคาแบบนี้เลย คือ feel ประมาณว่านี่คือบูธดีเจ แล้วก็มีอุปกรณ์ที่เป็นเทคนิคต่างๆนะครับทีนี้เราเดินมาดู ตัวที่เป็น Triton จี เอส อาร์ นะครับ ที่มีการตกแต่งอันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าลูกค้าคือทาง Mitsubishi Motors ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ย ตกแต่งรถนะครับในแบบที่ตัวเองชื่นชอบนี่ ทรงยีราฟ <laughs> มีการติดไฟแล้วก็มีการเพิ่มชิ้นสเกิร์ตนะครับตัวล้อ นะครับก็เป็นล้อ Forged นะ อันนี้ของ Volk Racing นะครับ ตัวนี้เนี่ย โอ้โหใส่ล้อยี่สิบสองเว้ย ใส่ล้อยี่สิบสองนิ้วนะครับอ่าหน้ายางสองหกห้าแก้มยางเนี่ยสามสิบห้านะครับแล้วก็ใส่เบรกของ Project Mu อุ้ยใส่ล้อยี่สิบสองได้ เฮ้ยไม่ธรรมดานะ บันไดข้างนะครับก็เป็นบันไดข้างปกตินะครับแล้วก็ ขึ้นมามีคิ้ว ก็เรียกว่าเป็นกันศาสตร์นะครับมีการปูผ้ากันเลอะนะครับตรงคอนโซลหน้านะ อ่ะมีการตกแต่งตรงฝาถังน้ำมันอ่านี่ก็ ที่ไทยมีขายนะครับพอมาดูด้านกระบะท้ายนะครับก็ มีในตัวที่เรียกว่าเป็น roller shutter นะครับมีการเสริมตัวสปอยเลอร์แปะงี้เลย นะครับมีการเติมสติ๊กเกอร์สีดำด้านนะครับ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยก็ว่าได้นะ นี่ แล้วก็นี่ครับ จี เอส อาร์ นี่คือรุ่นท็อปของ Mitsubishi Triton ในญี่ปุ่นนะบ้านเราก็คือ Athlete นี่แหละแล้วก็มีการบอกว่า รองรับงานบรรทุกได้ห้าร้อยกิโลกรัมนะครับก็เป็นปกติของรถสี่ประตูนะ แต่จริงๆอ่ะรับได้มากกว่านั้น นะครับไม่รู้ว่าก้มดูได้หรือเปล่านะอยากจะดูในเรื่องของตัวช่วงล่างผมลองดูส่องดูตัวแหนบนะ นี่ก็น่าจะสุดของ ของออสโมแล้ว โอ้โห ตัวแหนบแหนบเดิมนะแต่ใช้วิธีการก็คือเปลี่ยนจากแหนบเหนือเพลาเป็นแหนบใต้เพลาคุณสปริง เปลี่ยนสปริงใหม่ครับ โช้คก็น่าจะเปลี่ยนด้วยดูจากสายตา อ่ะ ผมต้องก้มก้มพยายามสุดๆเลย นี่ พยายามเลย ก็เป็นการตกแต่งที่ <laughs> เอาตรงๆอ่ะคันข้างหลังนี่คือ reference จากประเทศไทยแน่ๆนะครับ รถสูงแต่มาแต่งแนวเตี้ยโอ้ก็มีเยอะนะ ถ้าจะศัพท์ไทยก็จะเรียกว่าแรปเตี้ย <laughs> แต่ว่าเก๋ดีนะใส่ล้อยี่สิบสองเฮ้ยแล้วก็ทรงสวยด้วยแล้วก็เป็นสีส้มด้วยสวยดีนะแล้วก็นี่ อีกหนึ่งคันครับ เขาเรียกว่า เป็นมอเตอร์โฮม นะครับ ซึ่ง ก็ด้วยสไตล์รถเนาะใส่ยาง all terrain นะครับ ตัวนี้ใส่ของโตโย นะครับ โตโยทรายนะ ตัว ล้อเนี่ยสิบเจ็ดนิ้วนะครับอันนี้ ดอกยางสองหกห้านะครับแก้มยางเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะ เบรกปกตินะครับช่วงล่างเนี่ยดูจากทรงแล้ว น่าจะเหมือนเดิมนะ อาจจะสูงอาจจะด้วยความสูงของมันเนี่ยคือมันอาจจะสูงด้วยแก้มยางก็เป็นไปได้นะแต่ว่าอันนี้คือคาดคะเนจากสายตาเฉยๆนะครับ ก็มีการตกแต่ง นะครับมีการนี่เพิ่มไฟสีส้ม แต่ว่าที่เด่นเลยก็คือนี่ ทำเป็นทรงรถบ้านนะครับ เออ เดี๋ยวขอเข้าไปดูสักหน่อย เราขออนุญาตเจ้าของรถแล้วนะครับ
をさせていただきます。
ก็เลยพามาดู
さらに後半ではトライトンカスタムコンテストでご自身が選出されたヒロミ賞の表彰式を行います。
นี่คือมอเตอร์โฮมของ Triton อันนี้คือที่นอน นี่ เออที่นอนก็พอที่จะนอนได้นะแล้วก็
受賞されたご担当者の方と先輩
พอเป็นส่วนที่นั่ง
などを交えながらトライトンのカスタムの魅力を語っていただきたいと思います。ぜひ皆様最後までお付き合いのほどよろしくお願いいたします。
นี่ นี่มีโต๊ะกินข้าว ตรงนี้ แล้วก็ มีตัวที่เป็น ซิงค์ล้างมือ อ๋อ ซิงค์ล้างมือกับกับเตาแก๊สอยู่ใกล้ๆกันเลย
さあ、それではまずですね、ひろみさんお迎えする前にこちらの映像をご覧いただきましょう。
แต่ไฟก็ไม่น่าจะ แรงมากนะครับ พวกชั้นวางต่างๆ โอ้
初トライトン、ちょっと楽しみにしてます。組み合
โอ้
Freezer.
わせがいい。
freezer
これ
Freezer.
โอ้
がいいね、これ。こ れは最強だ。
that's so big โอ้
全然いけちゃうね。
โอ้
のモチベーションを
Freezer, uh,
it
持ったアイコンっ
cooler.
cooler.
て感じかな。
Uh, under under the
これはもうピックアップしかない よねやっぱ さすがで すわ。
floor, under floor, under the floor, uh, heater, F F heater.
だって遊 びの跡が 残ってるのも、それもかっこいい。
โอ้
トライトン、まあ、顔 みんなの
it's a heater
Under under
อ๋อ
もの
floor,
under
もんだよね、
yeah.
ก็คือใต้ตรงเนี้ยมันเป็นฮีเตอร์นะครับ
もうね。これもすごいでしょ。かっこいいじゃない、これ。
And sleeping mode is
カスタムは本当にあの終わりがないからね。
floor
Sleeping.
それも楽しみの一つだよね。
floor slider slider
โอ้
まだまだこれ奥は深いですよ、ト ライトンは
slide slided
slide, yeah.
ね。
โอ้ slided four people,
まだまだ遊べます。
Three, four.
three, oh, maximum four,
<laughs> Yeah, yeah.
uh two big size and uh two small size.
さあ、それではご
Uh, そうね、そうね。
<laughs>
登場いただきましょう。
Okay.
トライトンブランドアンバサダーの
One,
uh
ひろみさんです。
one point one point eight meter meter, two two meter,
皆さん 大 きな拍手でお迎えください。
อ๋อ
bed, bed size.
Y Y one point eight meter
Why one eight, yeah.
よろしくお願いいたします。
and long
よろしくお願いいたします。
Long,
uh two
two two
どうぞ
meters
meter, yeah.
おかけください。
ยาวสองเมตรนะครับ
よろしくお願いいたします。
ก็คือเขาก็จะวัดตั้งแต่ก็คือมาถึงตรงประมาณหลังคารถเนี่ยแล้วก็มาถึงตรงท้ายรถนะครับ
ひろみさん、すごい数の皆さんが集まって驚きました。
本当ちょっとびっくり
ก็ถือว่า สมส่วนดีนะครับ
じゃないでしょうか。
トラ ク
It's a good idea.
トをちょっと目指 して。
It's a good idea.
<laughs> Thank you, thank you.
で、こう、僕はあの、このオレンジの、あの、トライトン
Okay. Enjoy. Okay, thank you very much. Okay.
ブラックに変えたら、これが意外と
น่าจะเป็นเจ้าของรถซึ่งน่ารักมากนะครับ
締まって、
โอ้โห แล้วเนี่ย
あの、
ของ
意外と、意外とっていうか本当に奥なんで、
มีบอร์ด อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดที่เอาไว้เวลาที่ติดพวก
あ、これレバーもこうすればいいのになと
หล่มนะครับ พวกทรายหรืออะไรพวกเนี้ย
言ってはみたんですけど、
ไปวางไว้ตรงล้อนะครับ
手に入ってしまった感じがあって、
ก็จะช่วยเพิ่มในเรื่องของแรงตะกุยได้นั่นเอง
あの、これだいぶ
นะครับ นี่คือ Jaos ครับ มีอันนี้ Land Cruiser Prado Mitsubishi Triton ครับ ใส่ล้อ Jaos ผมพยายามส่องดูว่าเขาใส่ โอ้ใส่ยาง ล้อ สิบเจ็ด นิ้ว ใส่ยางถ้าดูไม่ผิดนะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะ ลืมไป มันมีอีกมุมหนึ่งที่มันจะเห็นชัดนะ นี่มุมนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเปลี่ยนช่วงล่างด้วย สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด อ่า แต่งสวยแต่งสวย แต่งสวยเลย อันนี้คือ Triton ที่ ตกแต่งนะครับ นิดหน่อยนะครับ ก็เปลี่ยนล้อ นะครับ ใส่ยาง Toyo Tri นะ ใส่ยาง Toyo Tri ครับ ตัวนี้ ล้อที่เขาใส่เนี่ย อ่า สิบเจ็ด อ่าล้อ สิบเจ็ด นะครับ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นะครับ นี่ แล้วก็ มีการติด ในตัว กระบะเขาเรียกว่าไงเป็นหลังคานะครับ เพิ่มเติม ตอนนี้ก็แต่งนิดหน่อยนะครับ นิดๆหน่อยๆยังไม่ได้ถึงขั้น เต็ม steam มากนะ มาเจออีกคันหนึ่งครับ นี่ Mitsubishi Triton ครับ ก็ จี เอส อาร์ เหมือนกัน แต่ว่ามีการตกแต่งตัวกระจังนะครับ โอ้ สีด้านเลยนะ แล้วก็โลโก้ก็เป็นสีด้านไปด้วยนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือตัวล้อ ไซส์ล้อนี่ก็ <laughs> แล้วคุณดูแทบจะแบบว่าอีกนิดเดียวนี้ก็คือแบบว่าจะชิดกับ ซุ้มแล้วนะ เป็นล้อ ยี่สิบสอง นิ้ว นะครับ ไซส์ยางเนี่ย สองเจ็ดห้าทับสี่สิบ อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ ดิสเบรก เหมือนเดิมนะครับ แต่ช่วงล่างเท่าที่เราสังเกตเนี่ยเปลี่ยนนะครับ โหลดขนาดนี้ก็คือต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับ เนี่ยพยายามซูมดูใกล้ๆแล้วนะ โอ้โห แต่แบบ ขออนุญาตใช้นิ้วสอด โห เนี่ย อันนี้คือแบบว่า มุมยางเนี่ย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  ชิดมาก เวลาเลี้ยวนี่ก็สนุกสนานนะครับ ตัวนี้ก็จะแต่งดูแบบ คลีนคลีนหน่อย เออ แต่งสวยแต่งสวย แต่งสวยนะ ส่วนด้านหลังนะขอเนี่ยเข้าไปดูซะหน่อยเท่าที่ได้นะฮะ เพราะว่าน่าจะใกล้ present นี่รายละเอียดของเขานะครับ front diffuser นะครับ มีการติดตัวสเกิร์ตหน้า สเกิร์ตหลังนะครับ roof end wing ก็ น่าจะตัวนี้ นี่นี่ตัวนี้ นะครับ แล้วก็มีน่าจะติดตัว เขาบอกว่านี่ มีตัว rear gate wing ด้วย ก็คือน่าจะเป็นตัว อ่าสปอยสปอยเลอร์ นะครับ โห <laughs> เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ เก้าจุดศูนย์ นะ เอาเรื่องอยู่นะ ก็ ห้าล้านแปดแสนห้าหมื่น เยนนะครับ อันนี้น่าจะรวมรถแล้วนะ แต่เนี้ยด้านหลัง โอ้โห แต่น่าจะปรับค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ยางซีรีส์ตัวนี้เนี่ย ถ้าดูลายเนี่ยจริงๆก็ใช้คำว่าไงดี อันนี้เป็น เอ ที เว้ยคุณผู้ชม เนี่ย เอ ที แล้วเป็นล้อ Fox ด้วยนะ เนี่ย น้ำหนักเบา นี่ ไทรทันดำล้วน คันนี้ เอาจริงๆนะ ไปๆมาๆเนี่ยเราทำคลิปไปเนี่ย รู้สึกว่าไทรทันเยอะมากเลย เราถ่ายกันเนี่ย ยังไม่เจอ Hilux เลย เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวลองหาไปเรื่อยๆก่อน พามาดูคันนี้ โอ้โห อันนี้ไม่ได้ขายใน <laughs> ญี่ปุ่นนะครับ Toyota Tundra ครับ โอ้โห โคตรใหญ่ ขออนุญาตใช้คำนี้ได้เต็มปากเลย โคตรใหญ่ Tundra นี่ และให้ดูนะ คุณดูไซส์ นี่คือ หน้าอกผม โอ้โห โคตรใหญ่ ต้องแต่ถ้าเกิดอยู่ตรงกลาง อันนี้คือกลางล้อนะ เนี่ยให้ดูนะ นี่คือกลางล้อนะเนี่ย ใหญ่มาก น่าจะเกินสองเมตรได้อะดูจากสายตาแล้วอะอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นรถที่เขาเอาไปผจญภัยนะครับ ก็นี่ พวกยางเยิงก็จะมีการเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ใส่ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ดอกยาง สามศูนย์ห้าทับห้าห้า <laughs> ไอ้ที่เราเจอไททันเนี่ย สองหกห้า บ้าง สองเจ็ดห้า บ้างนะครับ สองสี่ห้า ก็มี อันนี้ สามศูนย์ห้า นะครับ หน้ากว้างมากนะครับ ก็ตามสไตล์รถใหญ่นะเอ่ออันนี้น่าจะดูภายในไม่ได้นะครับ แล้วก็นี่มีการติดในส่วนของเรียกว่าเป็นตัว rack นะครับ เรียกว่าเป็นตัวอุปกรณ์ยึดนะครับ ไว้เก็บของ อันนี้ก็เป็นแนวแบบว่าไปเล่นสกีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่า Tundra เนี่ยเขาก็ขายในต่างประเทศเนาะ ในญี่ปุ่นรู้สึกจะไม่มี แต่ว่าไอการนำเข้าอะไรมันทำได้นะครับ อ่า แต่แน่นอนว่าก็เป็นไอเดียหนึ่งนะในการที่จะสมมติว่าอ่ะบ้านเราไม่มีหิมะอยู่แล้วแหละ แต่อาจจะแบบอย่างเช่นไปกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็สามารถใช้ไอเดียนี้ในการต่อยอดได้นะครับ นี่กล่องอะไรต่างๆ ก็เอ้ยเก๋ดีนะ จัดวางได้ง่ายดีนะ แล้วก็เท่าที่เราดูเนี่ยโอเคมันก็จะมีการยึดจุดนะครับ ตรงขอบกระบะอยู่ แต่ว่าก็น่าจะมีการทำเราะเอาไว้นะครับ ปกติอยู่แล้วนะครับถือว่า เออ ใช้งานง่ายดีนะ ที่อยู่ตรงหน้าผมนี้ แวบแรกคิดว่า โอ้ บี ที ห้าสิบ ดังไกลถึงญี่ปุ่นเลยเหรอ ไม่ใช่ครับ นี่คือรถที่มีพื้นฐานมาจาก Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ครับ มาทำรถ NASCAR นั่นเอง ก็นี่ทำไมถึงรู้เนี่ยเขาแปะ ถ้าที่เราดูเนี่ยคือเขาหล่อเขาทำหัวเก๋งใหม่นะครับมีบางชิ้นส่วนที่ใช้ เป็นเป็นพื้นฐานนะครับแต่หลักๆแล้วอ่ะเขา ขึ้นโครงใหม่ นะครับโอ้โห ยาวนี่เกือบห้าเมตรนะ สี่จุดเก้า เมตรนะครับกว้างสองเมตรเป๊ะ นะครับ ก็ ตัวรถนี่ คือคาร์บอนนะครับ เป็นไอเดียที่เก๋มากนะครับ เก๋มากๆเก๋มากๆนึกว่ารถแดกนะนี่คือ NASCAR นะครับ โอ้โห ยางก็ ดูจากไซส์ล้อเนี่ย <laughs> เป็นล้อสิบหกนะครับตัวนี้ล้อสิบหกนิ้วนะครับ แต่ในเรื่องพละกำลังอะไรอันนี้เหมือนเขาไม่ได้บอกนะรู้สึกว่าเขาไม่ได้บอก แต่ว่า สุดมาก คันนี้ สุดจริงๆ เรามาเดินอยู่ในอีกฮอหนึ่งนะครับนั่นก็คือฮอเก้า สิบ สิบเอ็ดนะ แต่มันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฮอหนึ่งถึงฮอแปดนะครับอ่ะ และเราก็ หา Hilux เจอละอยู่บูธ Autoflex ครับนี่เขามี Triton จอดอยู่ละแต่เราสนใจคันนี้ครับนี่ Toyota Hilux โอ้โห เป็นน่าจะเรียกว่ามีเพียงไม่กี่บูธที่มี Hilux มาจัดแสดงนะครับตอนนี้ ก็ถ้าเป็นในที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาขายตัวเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรนะครับ ซึ่งหน้าตาก็จะเหมือนกับบ้านเราเลยแต่ว่า ของบ้านเราตอนนี้มันเป็นหน้าตัวล็อกโคละ ในบ้านเขาเนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตัวนี้แล้วก็หน้าอ่างบัวนะครับ ก็มีการติดตั้งกันชนเหล็ก นะครับนี่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวเหล็กกันกระแทกด้วยนะครับ ส่วนล้อนะครับก็ใส่ยางของ Toyo Open Country อันนี้ All Terrain นะครับ ตัวนี้เนี่ยไซส์ของล้อ ผมพยายามสังเกตอยู่นะ เป็นล้อสิบเจ็ดนิ้วครับตัวนี้ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะแล้วก็มีการเปลี่ยนบันไดข้างเป็น Auto Flex นะครับเป็นเหล็กนะ นี่ อีกอย่างหนึ่งที่เขาติดตั้งมานั่นก็คืออุปกรณ์แคมป์นะครับซึ่งมีทั้งติดเขาเรียกว่าเป็นตัวที่ถาด เก็บของนะครับถาดรองนะครับเสริมกับแร็กนะ มีมาให้นี่แล้วก็วางอุปกรณ์สัมภาระอะไรต่างๆได้นะครับอ่ะไปดูด้านหลังกันสักหน่อยด้านหลังนี่ก็ใช้กันชนเหล็ก นะครับมีหูลากให้พร้อมสเต็ปมีมาพร้อมแล้วก็กระบะท้ายนะครับมีการยึดนี่ คือยึดมาแบบว่าจัดเต็ม เป็นเขาเรียกว่าเป็นแคมป์พกพา ไปจอดนอนชิลๆรับลมสบายๆนะครับ ข้างๆ Toyota Hilux หรือ Revo บ้านเราเนี่ยก็มี Triton ซึ่งก็แต่งสไตล์เดียวกัน นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีตัว Roller Shutter เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็นของ Hilux นะ ตัว Roller Shutter เนี่ยจริงๆ อันนี้ก็ติดติดมาให้ โอ้โห อันนี้ก็ใส่ล้อเหมือนกัน ก็ใส่ สิบเจ็ด นิ้วเหมือนกันนะ โอ้ ใช้ได้นะ Triton นี้ ปีนี้เขาได้รับความนิยมมาก นี่แต่ว่า Hilux เนี่ย หายากมาก นี่ อุปกรณ์เก็บของต่างๆ โอ้โห ใหญ่มาก อ่ะส่องภายในหน่อย อ๋อเปิดประตูได้ อ่ะดูภายในสักหน่อยนะครับ ก็ก็เหมือนกับบ้านเราด้วยแหละ ไม่ <laughs> ได้ต่างอะไรกันเลยนะ นี่แต่ว่าเหมือนอันนี้เขาน่าจะไปหุ้มหนังเองนะ นี่ ก็เป็นไอเดียนะครับ โอ้โห สองแสนเจ็ดหมื่นเยนไปลองไปคำนวณเงินไทยอีกทีหนึ่งนะ อ่า นี่คือ ในส่วนของ Hilux นะครับ ที่บูธ Auto Flag ในงาน Tokyo Auto Salon นะ นี่คือคันแรกที่ผมเจอ เดินตะเวนต่อเพราะว่าเหมือนมันจะมีที่เป็นมอเตอร์โฮมนะครับ ซึ่งอยู่ในฮอนี้แหละ แต่เดี๋ยวตะเวนตะเวนหาก่อน อ่า แล้ว เชื่อไหมว่า อยู่ห่าง คืออยู่อยู่ใกล้ๆกันเลย นี่คือมอเตอร์โฮมนะครับ ที่ใช้ Hilux เป็นพื้นฐาน อันนี้น่าจะเป็นตัว จี อาร์ Sport นะครับ แล้วก็ไปโหลดเตี้ยอีก โอ้โห นี่ ได้รางวัล Good Design Award ด้วยนะ อ่ะ ลองไปดูสักหน่อย นี่ ก็คือใช้ สี่ประตูนี่แหละ แต่ว่าถอดกระบะท้ายออกแล้วก็ครอบ ตัว มอเตอร์โฮมนะครับ โอ้ แต่ลักษณะการใช้งานก็ถือว่าอลังมาก ๆ นะ อ่ะ ขออนุญาตนะ excuse me ก็เนี่ยครับ มีเป็น shelf นะครับ นี่ แล้วก็เหมือนมันจะมีห้องรับแขกด้วยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องความเป็นส่วนตัวอยู่ โอ้โห มีถังน้ำมันพกติด แยกชัดเจน เอ้ย แต่มันเก๋นะ เอ้ย ดีไซน์แบบนี้ไม่ค่อยเห็นในบ้านเรานะเอาจริง แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งครับ นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่น ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดา ให้ดูหน้าตา นี่ เป็นตัวธรรมดานะ ติดตัวกระจกมองมุมโอ้ยของคลาสสิก นี่แล้วก็ มีไฟนี่ ด้านในก็เหมือนกันนะนี่ เหมือนอันนี้มันก็จะแยกโอ้โหอาบน้ำได้ด้วยนะนี่ อ่างล้างมืออะไรพวกนี้เปิดได้นะครับผม อ่ะแล้วก็อันนี้คือห้องรับแขก โอ้กว้างอยู่นะเนี่ยเอาจริง แล้วก็น่าจะนอนได้เยอะอยู่โอ้โหกว้างอยู่นะแต่เห็นราคาก็โอ้โหคุณดู สิบเอ็ดล้านอ่ะเราขออนุญาตเขาแล้วนะครับนี่เข้ามาในรถโอ้โห คุณเอ๋ย วินั่งเป็นมุมอันนี้เป็นมุมดูทีวีและนี่ก็จะเป็นโต๊ะนะครับซึ่งเท่าที่เราดูเนี่ยมันสามคือมันพับเก็บแล้วก็กางออกได้นะครับ ตัวที่นอนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็คือน่าจะดึงลงมา โอ้พื้นที่ใช้ได้เลยนะครับ มีปลั๊กมาให้นะครับ แอร์ตัวใหญ่มากนะครับ ก็ใช้คำว่าเหมาะเลยแหละนะครับเรียกว่าไงดีมันเป็นแนวที่ เออในญี่ปุ่นนะแนวแนวแบบนี้มีมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็ในงาน Auto Salon สองพันยี่สิบห้า เนี่ย แนวที่เป็นมอเตอร์โฮมแบบเนี้ยมีเยอะมากนะครับมีเยอะมีเยอะอย่างเห็นได้ชัดนะ นี่แล้วก็เนี่ยมันก็ทะลุเข้าไปตรง เนี่ยตรงหัวเก๋งอ่า เนี่ย ก็นั่งปกติได้นะครับแล้วก็มีอ๋อมันมีกระจกกั้นไว้อยู่เออก็เป็นความเป็นส่วนตัวเพิ่มมากขึ้นด้วยนะ
คุณผู้หญิงที่ทุกท่านเห็นในคลิปนี้นะครับ เธอชื่ออุกินะครับ เธอทำ channel เกี่ยวกับการขับรถแล้วก็ไป แคมป์ในที่ต่างๆในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราขึ้นชื่อช่องไว้ให้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเห็น หน้าตาเธอนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุยกันสนุกมากแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน จริงๆแล้วต้องบอกว่า วัฒนธรรมจริงๆแล้วต้องบอกว่าแนวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า camp car นะครับ ก็คือตั้งแคมป์ในรถเลยนะครับ ลูกค้าบางท่านมีรถกระบะแล้วก็นำไปดัดแปลงเพื่อที่จะตระเวนเดินทางไปในที่ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคนญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ใครที่อยากจะเห็นรายละเอียดหรือแม้กระทั่งการนำเสนอนะครับของ camp car ของคุณผู้หญิงที่ชื่ออุกินั้นเราขึ้นลิงก์ให้แล้วนะครับ ก็ไปกด Subscribe กันได้นะครับ
น่ารัก
อ่าโอเค
น่ารัก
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 โอเคโอเค
What what do you mean?
น่ารัก Japanese อ่า kawaii
かわいい。
อ่า English อ่า cute
Cute.
yeah okay thank you very much
So much.
และนี่คือภาพบรรยากาศงาน Tokyo Auto Salon สองพันยี่สิบห้า นะครับที่ Carsideteam มางานนี้เป็นครั้งแรกนะครับก็ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับรถแต่งแต่ละสำนักเนี่ยไอเดียใช้คำว่าไปกันสุดนะครับแทบจะทุกสำนักเลยก็ว่าได้บางคันก็ใช้คำว่าตกแต่งไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าเท่ได้ใจนะครับแล้วก็รวมไปถึงที่เราพาไปดูรถกระบะนะครับในงานนี้เนี่ยเอาเท่าที่เราเก็บได้นะก็ถือว่าโอ้ตกแต่งสวยแล้วก็ไอเดียใช้คำว่า น่าจะดูบ้านเราค่อนข้างเยอะนะครับผมแนวทางบางอย่างนี่ก็คือ reference ประเทศไทยนี่คือเด่นชัดมากๆนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าปี สองพันยี่สิบหก เราจะได้มาเยี่ยมชมนะครับมาร่วมงานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากจะเห็นคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ดี เจ ไอ Thailand ครับกับ ดี เจ ไอ Experience Store นะครับอุปกรณ์ที่เราถ่ายทำในวันนี้นะครับเราใช้ทั้ง ดี เจ ไอ Pocket สาม แล้วก็ ดี เจ ไอ Action Cam สี่ นะครับใครที่อยากจะลองใช้งานหรือแม้กระทั่งสนใจจับจองอุปกรณ์ของ ดี เจ ไอ นะครับก็สามารถไปดูไปทดลองเล่นกันได้นะครับที่ ดี เจ ไอ Experience Store สิบ สาขาทั่วประเทศเราขึ้น list มาให้แล้วนะครับหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ดี เจ ไอ Experience Store นะครับนี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ